ก่อนจะเข้าคลิปนะครับ ไปพักชมโฆษณากันสักครู่นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อขายรหัส เจ็ดบาปหรือจะเป็น ไลน์ Ranger นะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมมาซื้อขายกันในนี้ได้เลยนะครับ ในเพจ แอล ดี โอ Shop นะครับ นี่ก็จะมานี้เลยนะครับ มีทั้งอินุยาชะหรือตัวแสงมืดหรืออะไรก็ตามครับ มารอติดตามชมกันได้นะครับ แล้วก็จะมีเจ็ดบาปนะครับป๋าแสงนะครับ นี่ป๋าแสงหกทับหกนะครับ แล้วก็จะมี ไอ ดี โคโลโบพูกาโลนะครับ นี่ สามารถมาเลือกชมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ หรือจะในช่องคอมเมนต์นั่นแหละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ใน Ranger กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าคลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกม ไลน์ Ranger กันนะครับ คลิปนี้ครับตอนไม่ใช่ดีนะตอนนี้นะครับ มันฉลอง เจ็ดสิบ ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกนะครับ มันก็มีโบนัสล็อกอินพิเศษมานะครับ อ่าครั้งที่หนึ่งมันมีสองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็ตั้งแต่วันที่หกนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ดนะครับอ่ามันน่ามันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนสี่ทุ่มนะครับ แต่ผมไม่ได้เข้าไปดูนะครับอ่าผมก็ติดธุระทำอะไรอยู่นะครับอ่า ก็อัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วครับอ่า รอบแรกครับตั้งแต่วันที่หกเมื่อวานนั่นแหละครับ ถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ เวลาสี่ทุ่มนะครับอ่าเพื่อนๆก็เข้ามาล็อกอินกันได้ตามปกติกันเลยนะครับอ่าในส่วนครั้งที่สองครับก็ ตั้งแต่ต่อกันเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับสี่ทุ่มนะครับ เฮ้ยครั้งแรกไม่ใช่สี่ทุ่มดิถึงสามทุ่มห้าสิบเก้านะครับอ่าอีกนาทีหนึ่งก็เป็นสี่ทุ่มก็จะเป็นรอบที่สองเลยนะครับ อ่า ก็จากสิบเจ็ดพฤศจิกายนสี่ทุ่มนะครับถึงยี่สิบแปดพฤศจิกายนเวลาสามทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับอ่า ซึ่งของรางวัลนะครับ ก็เพื่อนๆน่าก็น่าจะเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ก็มี ตั๋วกี่ใบเดี๋ยวผม มันมีตั๋วกับกบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับอ่าไม่ใช่ดิเพื่อนก็น่าจะรู้แหละครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูป ให้ดูเพื่อเสริมกันด้วยนะครับนะ โอเคครับ ก็ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตป้าเหลืองตี พี วี พี โหมดใหม่กันด้วยนะครับอ่าพอคร่าวๆนะ ว่าเป็นยังไงบ้างครับอ่า เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของประกาศตัวเกมกันด้วยดีกว่านะครับอ่า นี่ครับมันก็แคมเปญฉลอง เจ็ดสิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับอ่าครั้งที่หนึ่งครับก็มี ตั๋วกาชาสามใบนะครับอ่า วันแรกนะครับ วันที่สองก็ตั๋วกาชาสองใบก็เป็นห้าใบนะครับอ่า แล้วก็กบแปดดาวหนึ่งตัว วันที่สามครับวันที่สี่ก็สองใบนะครับ ตั๋วกาชาวันที่ห้าก็สองใบ วันที่หกก็เป็นสี่ใบครับ ก็จะเป็น สิบอ่าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดใบนะครับ ในส่วนของ ครั้งที่หนึ่งนะครับอ่าแล้วก็เป็นกบดำนะครับในวันที่เจ็ดอ่า อ่าส่วนครั้งที่สองครับ ก็จะเป็น ในวันที่หนึ่งนะครับ หรือวันแรกนะครับ ก็จะได้ตั๋วกาชาห้าใบเอ้ยสามใบนะครับ วันที่สองก็สองใบ วันที่สามก็ได้เป็นกบม่วงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็วันที่สี่ก็เป็น ตั๋วกาชาสองใบครับ วันที่ห้าก็เป็นอีกสองใบนะครับ วันที่หกก็เป็นสี่ใบครับ ส่วนวันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น กบเก้าดาวหนึ่งตัวนะครับอ่ากบแดงเก้าดาวนะ หนึ่งตัว แล้วก็นะครับ เปิด stage พิเศษดาวเคราะห์เลียวนาดทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาหรือ สิบโมงนะครับ ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ เวลา สามทุ่มห้าสิบเก้านะครับอ่า stage ดาวเคราะห์เลียวนาด มันจะ ตัวที่มันเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่ามันก็จะเปิด ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ โอเค แล้วก็ หอสมุดลึกลับนะครับ ก็จะเปิด ทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับอ่าวันนี้ก็วันที่ เจ็ด นะครับ ก็อีกประมาณ สิบสาม วันนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็เปิด ห้า วันนะครับ โดยเฉลี่ยครับ ประมาณ ห้า วันนะครับอ่าถึง วันที่ ยี่สิบห้า สามทุ่มห้าสิบเก้านะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนที่มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับ อ่า แล้วก็ผมลืมบอกไปในคลิปก่อนนะครับว่า สำหรับคนที่ล็อกอินด้วย Facebook ไม่ได้นะครับ หรือที่เชื่อมไลน์ด้วยแค่ Facebook นะครับ หรือเปล่า อ๋อสำหรับคนที่ เชื่อม Facebook ไม่ได้นะครับ ก็เขากำลังปรับแก้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ ปรับแก้อยู่นะครับ เดี๋ยวเขาก็น่าจะปรับแก้ได้อยู่แล้วครับ โอเคครับ มานะครับ อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูใน พี วี กันด้วยนะครับ อ่า อย่าง อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะครับว่าสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับ ว่า ป้ายเหลืองหารูบี้ยังไงนะครับ หากบยังไงหา เพชรกิวยังไง หาเหรียญยังไงหาขนนกยังไง ผมทำแทบจะหมดทุกอย่างไว้ให้แล้วนะครับสำหรับป้ายเหลืองนะ โอเคครับมา ผมก็ยังไม่ค่อยได้รันนะ ผมก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างครับ ส่วนมากจะเล่นเฉพาะตอนทำคลิปกับอ่าตอนทำ quest นะครับ เล่นเสร็จผมก็ไม่ได้เล่นละ ผมว่าผมน่าจะได้ปั้นรีไวนะครับวัตถุดิบใกล้จะครบแล้วเหลือวัตถุดิบ อ่า ธาตุไฟครับดึงดาวนะน่าจะได้ทำแล้ว เพราะว่าผมเจอพวกธาตุไม้ฆ่าไม่ตายครับผมต้องการ damage ธาตุไฟ อ่าเดี๋ยววัตถุดิบค่อยไปหาเพิ่มนะครับ หรือยังไงก็เดี๋ยวก็รอดูอีกทีครับ นี่อย่างนี้เห็นไหมครับเจ้าตัวมันจิโร่นะครับ ผมไม่มี damage ธาตุไฟนะครับผมก็เลยค่อนข้างจะฆ่ายากหน่อย damage ธาตุน้ำกับธาตุไม้ผมก็พอน่าจะหวังได้อยู่ครับจากเอมเลียแล้วก็เจ้าตัวชากานะครับ เหลือแต่ damage ธาตุไฟครับ อ่าแล้วก็พวกแสงมืดต่างๆผมว่า ก็จำเป็นอยู่นะครับแต่ก็ยังเปิดไม่ได้นะ ก็ค่อยๆเล่นกันไปนะครับสำหรับป้ายเหลืองของเรานะ เนี่ยครับ แรงต่ำมันไม่ค่อยเห็นผลหรอกครับมันต้องอยู่แรงสูงนะครับมันถึงจะได้เห็นผลชัดเจนนะครับ ประมาณเพชรตั้งแต่เพชรสามขึ้นไปก็น่าจะเห็นผลได้แล้วครับว่าเจ้าตัววงๆเนี่ยมันมี ผลอะไรไหมนะครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนก็ไปดูกันได้นะครับในส่วนของ พี วี พี โหมดใหม่นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็คลิปก่อนนะครับคลิปผมลงเมื่อวานนะใครยังไม่ได้ดูนะครับหรือคลิปนี้ผมอาจจะลงวันไหนผมก็ไม่รู้ครับผมแจกรหัสตามสัญญาครับ สองร้อย sub นะครับ เพื่อนก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับ ทีมนี้น่าจะไหวอยู่นะครับ ถ้าเอมิเลียเราฆ่าตายทีมเขาตายนะครับ ครับผมเน้นปล่อยดาวินชีด้วยนะ โอ้โหก๊อปไม่ติดเฮ้ยก๊อปติดอยู่เมื่อกี้ เหมือนจะก๊อปติดอยู่นะครับเมื่อกี้ อ่า โอเคครับเมื่อกี้ก็มีอะไรรบกวนนิดหน่อยครับโอเคเรามาต่อกันเลยนะครับ โอ้มีตัวบินผมลืมดูโอ้โห จบแล้วน่าจะแพ้นะครับดูจากทรงแล้ว อืม ตีป้อมผมอย่างแรงครับ ขนาดตัวเป็นสายตัวสายใบพิมพ์นะครับเนี่ย ผมต้องเน้นปล่อยตัวเจ้าตัวเอมิเลียนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นวงแดงๆครับอ่ามันก็จะโดนพวกผลลัพธ์ด้านลบนะครับ มันโดนอะไรตายเนี่ยเจ้าตัวบินนี่โดนสะท้อน damage หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ น่าจะชนะอยู่นะครับ เจ้าตัวเอมิเลียเราได้สร้างกลุ่มแล้ว เห็นไหมครับเจ้าเห็นไหมธาตุไฟมันก็จะไม่โดนนะเห็นไหมถ้าเป็นธาตุอื่นนะครับมันก็จะขึ้นสีแดงครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว พี พี โหมดใหม่ครับสำหรับป้ายเหลืองก็เล่นก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับสำหรับเจ้าตัวธาตุไฟครับแต่ผมไม่มีธาตุไฟนะ มีแต่ตัวเจ้าตัวเจสสิก้าฟรี โอเคครับ อ่าสำหรับนะครับ ในส่วนของป้ายเหลืองหาเกียร์ยังไงนะครับแล้วก็หาตัวตุติยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับถ้าผมว่าง เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมจะว่างเวลาไหนครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูครับว่าหาได้จากช่องทางไหนบ้างนะ อ่าโอ้ป้อมจะแตกแล้วไม่แตก แตกไปดิอือหือ เนี่ยครับข้อเสียของพวก สายไหวพริบนะครับคือตีป้อมไม่เข้านะครับ ตีเข้าก็เข้าน้อยนะครับไม่เหมือนพวกสายว่องไวก็ตีเข้าแรงๆเลยนะครับ อ่า ในส่วนของเจ้าพวกเจ้าเกียร์ต่างๆครับ ผมก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเดี๋ยวผมก็จะมาบอกครับว่าหายังไงกันบ้างครับเกียร์ผมก็ประมาณนี้ครับ ก็เดือนหน้าก็ค่อนข้างจะเดือดนะครับเตือนกันอีกครั้งครับว่าเดือนหน้าก็ค่อนข้างจะเดือดนะครับก็เก็บรูบี้ไว้เยอะๆหน่อยนะครับก็จะดีมากเลย อ่า สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารต่างๆของเกม ไลนเรนเจอร์ นะครับ เพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับใครนะครับที่อยากซื้อขายรหัส ไลนเรนเจอร์ หรือว่าเจ็ดแบบก็สามารถกดเข้ามาในเพจ แอล ดี โอ Shop กันได้นะครับก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับหรือเพื่อนๆอยากขายก็กดเข้าไปสามารถสอบถามกันได้นะครับ อ่า แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย